こんにちは。
私たちは
私たちは Kodomo IT です。私アイリンです。
私マッキーです。
私海です。สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูไอริน
เนอแม็กกี้
และพี่อูมี
เมื่อสักครู่นี้เป็นการแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราเปิด YouTube กันนะคะ
อืม สาเหตุอะไรทำไมเราถึงได้มาลงคลิปใน Youtube กันใช่ไหมคะ
ตอนเด็กๆอ่ะหนูอ่ะก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์ไง ก็เลยถ่ายคลิปมั่วซั่วอะไรก็ไม่รู้ พอตอนโตก็เลยอยากจะลองทำให้มันดีๆกว่านี้หน่อย
อืม จริง ๆ แล้วช่องนี้เราเปิดมาตั้งแต่ปี 19ใช่ไหมลูก
หนึ่งเก้าแต่เราไม่มี
แต่ไม่มี
19
โอกาสได้ลง
ใช่ ช่วงนั้นคือเรายังไม่มีโอกาสได้ลง ตอนเนี้ยเรามีโอกาสได้ลงและมีเวลามากขึ้น
ลง ใช่เพราะเราเรียนออนไลน์
อา อืม
มันก็เลยมีโอกาสได้ทำ
อืม หนู 2 คนทำไมเมื่อสักครู่นี้พูดภาษาญี่ปุ่นคะ
เพราะว่าหนูเป็นลูกครึ่งค่ะ
เพราะว่า
พ่อเป็นสวิต
แม่เป็นปั๊ก
ไอ้หยา มุกอะไรเนี่ย สรุปแล้วคือ
ให้ ลูกครึ่งไฟฟ้า
หนูครึ่งยี่
อืมลูกครึ่ง
ลูกครึ่งญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ลูกครึ่งไฟฟ้า
ลูกครึ่งป๊าป๊า อ๋อ
ไฟฟ้า
ป๊าป๊าหนูเป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
อื
มาม่าเป็นคนไทย
ม อืม
โอมิเป็นคนจีน
เออ เป็นคนจีน
พ่อหมาพันธุ์ที่สุดเลย
จริง ๆแล้วเราสมาชิกบ้านเรามีกี่คนคะลูกคะ
มีห้าคนรวมหมาด้วยนะมีหมา
อ๋อ เราต้องพูดอย่างงี้สิคะลูก มี 4 คนกับ 1 สัตว์เลี้ยง
อูมิก็เริ่มอ้วนขึ้นทุกวันเพราะกินขนมแทบทุกวันเลย
อื ม อืม อูมินี่เป็นสมาชิกกับบ้านเรานี่นานหรือยังคะลูก
นาน
นานมากก่อนหนูจะเกิด
นะก่อนที่หนูจะเกิดสามปี
ก่อนที่หนูจะเกิด 3 ปี
สามปีเลย
อืม ปีนี้พี่อูมิอายุเท่าไรแล้วคะลูก
ที่มี สิบสามจะสิบสี่แล้วค่ะ
อืม เอ๊ะ วันนี้ที่เราถ่ายอยู่ วันที่ 26 เนาะ
สิบหก เกือบเกือบวันเกิดแล้ว
เออ ใกล้วันเกิดอูมิแล้ว
อีก วันที่สามกรกฎาค่ะ
อ๋อ วันเกิดอูมิ
หนัก
ตอน
วันที่ 3 กรกฎาคม
อันนี้คือเป็นลูกเสือเลยใส่พันคอ
อืม
ไม่ยอมไม่อยากจะถ่ายด้วย อยากกินขนมและชี
ถ้าเอาจริง ๆ นะพี่อูมิ ส อ่า 13 ย่าง 14 นี่คือก็คนแก่แล้วแหละ
แก่มาก
ใช่ เป็นคนแก่แล้ว
คุณปู่
คุณปู่แล้วเขาก็ไม่ค่อย
ต้องเรียกคุณปู่
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเล่น
อยากจะนอน
อยากจะนอน
เรียกว่าปู่
กิน นอน เล่น เป็นไม่ไม่กี่นาทีก็เลิก
มีอยู่แค่นี้ กลับเดินสำรวจบ้าน
ไม่รู้วนในบ้านได้กี่แสนรอบแล้วเนี่ย
มาเสร็จแล้วก็เดินไปนอน
ใช่
อืม อ่า เรามาย้อน มาย้อนกันนิดหนึ่ง การทำ Youtube มีการตกลงกันไหมคะว่า คนไหนทำอะไร คนไหนทำอะไร
ก็คือ เน้นๆก็คือมากกี้จะวาดรูปหนูจะพับกระดาษมากกว่า ส่วนใหญ่เนาะ
อืมอืมส่วนใหญ่
แล้วคนนี้ก็คือก็คือพับ
เดิน เดินสลับตัวไป เดินสลับตัวมา
ก็คือบางครั้ง
เวลาเราถ่ายคลิปแล้วมีเสียงกุ้งกิ้งนั่นคือเสียงอูมิใช่ไหมคะลูก
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่ค่ะกระดิ่ง
อื
จะถอดให้ดู
ม แต่หลังจากนี้การการการลงคลิปของเรานอกจากนอกเหนือจากจากที่พี่อลินจะพับกระดาษโอริกามิกับพี่มักกี้วาดรูปก็คือจะจะจะเน้นไปทางประดิษฐ์ของใช้จากการรีไซเคิลของด้วยใช่ไหมคะลูก
กวากี้ ใช่ค่ะ ใส่คืนใส่คืน
อืม
น้องหมีโอเค
เวลาใส่มันก็จะยากนิดนึงเพราะขนก็เริ่มยาวขึ้นแล้ว เพิ่งไปตัดขนมาก็ยาวขึ้นแล้ว
อืมยาวเร็วมาก
ใช่ ว้า
เดี๋ยวหล่นลูก
ไม่ใส่ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยใส่ตอน
ไม่ใส่ก็ได้อย่างนี้ คล้องใส่หัวเขาอืม
จริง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 โอมิจริงๆแล้วมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นสีเทาไว้กันแมลงแบบพวก
ใช่ เขาเรียกเห็บหมัด
เห็บหมัด
ใช่ ก็คือมันเป็นมันเป็นอ่าอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เอาไว้ไล่เห็บหมัดได้
เหมือน
คือสมัยก่อนเนี้ยมันยังไม่มีอุปกรณ์อันเนี้ยเราก็ต้องใช้เป็นเป็นยาหยด ยาหยดที่ใต้หลังคอ ที่หลังคอ
แต่อันนี้ก็คือ
ใส่ไว้ไม่ต้องหยดยาแล้ว ก็ช่วยได้แต่
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งก็มีเห็ดบักอยู่
อืมแต่อันนั้น อันนั้นเราพาพี่หมีไปฝากไว้ ไปฝากไว้ที่
แล้วเหมือนจะมีน่าจะมีตัวที่มีเห็บหมัดอยู่อุมิเลยติดมา
ใช่ใช่ติดมา
แต่อุมิจริงๆแล้วไม่มีนะเห็บหมัด
ใช่ เพราะเราเลี้ยงในบ้าน
ขนร่วงน้อยด้วย
อืมเราเลี้ยงในบ้านไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ให้ออกนอกบ้านสักเท่าไหร่
คุยอะไรกันนะ
คุยอะไรกัน ดูหน้าดูดูหน้ามองว่า
นอนได้ทุกที่อ่ะ พื้น นอน โซฟาอะไรเงี้ยได้หมดเลย
มาบนหมอนกับปากด้วย
ซึ่ง
เมินเก่งสุด
อูมิเป็นหมาที่แปลกมากนอนหนุนหมอน
อืม นอนหนุนหัวใช่ เราไม่เคยเลี้ยงอุมิในกรงเลยตั้งแต่มาม่ามีเขามาเนี่ยมาม่าไม่เคยเลี้ยงในกรงเลยนะ
เพราะว่าอยากให้เป็นอิสระเนอะ
ใช่เป็นอิสระเขานอนด้วยกันกับเรานี่แหละ นอนด้วยกันกับเรา
หนูเคย
กินข้าวก็คือถ้าบางมื้อก็ก็ให้กินอาหารคนบ้าง
แต่เนา
อะไรอะไรอะไร
แต่ส่
ะ
อะไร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 
วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารสุนัขมากกว่า
หนูเคยโดนอูมิกัดแล้วหลังจากนั้นเวลาอูมิขึ้นที่นอนหนูก็จะไล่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 ไป
อะไร
กลัว
กลัว
คือสาเหตุนะที่เขากัดลูกอ่ะเพราะว่าเขาหลับอยู่
หนูไปจุ๊บ
ตกใจ
ใช่เขาหลับอยู่แล้วหนูไปจุ๊บหน้าผากเขาตกกระจาย
โอ้ยตกใจ
อืม
ดูดีๆ
มองพื้นอยากจะลงนั่นแหละ
โอเคยังไงก็ฝากช่องนิดนึงค่ะลูกค้า
ฝากกดติดตามช่อง Kodomo IT ด้วยนะคะ
ตา
พวกเราจะทำเต็มที่นะ มีอะไรถ้าเกิดว่า อืม ไม่ดีไม่สวยไม่ชอบยังไงสามารถ
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ วันนี้เราก็
พอแค่นี้
แนะนำตัวแค่นี้ก่อนเนาะลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่สวัสดีใหม่
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
บ๊ายบายหน่อย